โอเค <coughs> ตอนนี้นะครับ ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะครับ ผมแบ็คนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี คนดูด้วยนะครับผม คนดูหนึ่งคนเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนครับผมตอนนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปดูลานเต้นจะคึนะครับ ประเพณี ชนเผ่ามูเซอร์หรือว่าลาหูนะครับ ปีใหม่มูเซอร์นะครับ เคาะจานะครับผมเคาะจาเลอแมนะครับ นี่ ตอนนี้เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาทุกคนนะครับ เดินลงไปข้างล่างกัน วิวสวยมากเลยครับผมทุกคน โอ้โห สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ทักทายกันก่อนนะครับผม โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ หมู่บ้าน ห้วยน้ำรินนะครับห้วยน้ำริน อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ผมมาในงาน เฉลิมฉลองวัน ปีใหม่ของชนเผ่ามูเซอร์นะครับ ของคนที่นี่ ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมมาที่นี่นะครับ ผมเดินมาที่นี่นะครับ ผมเดินมานะ ผมเดินมาจากข้างล่างนู้นนะครับ นู่นน่ะ ไกลมาก เดินเข้ามาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปวิวสวยๆแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปข้างล่างนะครับ ผม จะพาไปดูนะครับ โอเคนะครับ เราเริ่มกันแล้วนะครับ เขาจะเริ่มกันแล้วล่ะ โอเคนะ เดี๋ยวใส่แมสใส่อะไรก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้คือ ฝุ่นมันเยอะมากนะครับ ฝุ่นเยอะแล้วก็ แดดมันร้อนด้วยนะครับทุกคน โอเคนะครับ พร้อมยังครับผม พร้อมยัง พร้อมยังครับ ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ โอเคนะครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลย ตอนนี้นะครับ ผมยืนอยู่ที่อ่ะพวก这彩呢，我这彩呢，แม่ เออจะทักทายกัน นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานเต้นจะคึนะครับ ข้างบนเดี๋ยวผมจะพา
คนหลงทาง 不拿了么啦？
ไปดูนะ โยโยโย <laughs> เข้าไป
哦，我反正个
ยัวนี่ก็อยาก
嗯，
คนนี้ก็รู้จักนะครับผมรู้จักผมด้วย นะครับอาเช่นกันนั้นยังโนโคเชเลย
我木红木去了，
บ้านพี่เขาอยู่ที่บ้านห้วยม่วงอย่าละ
有，
อันนี้ลูกอย่า
嗯，蓝蓝，
หลานน่ารักเชียว นะครับเขาก็ดูของผมอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอ้โห สวยงามมาก แต่ว่าจุนโก เวลานจัดเต้นจะคือค่อนข้างที่จะแคบแต่ละ
嗯
ค่อนข้างที่จะแคบมันไม่เหมือนที่บ้านมูเซอร์อมก๋อยอะเพราะมูเซอร์อมก๋อยมันจะกว้างไง
嗯
นะครับจุนโกติคาละ
嗯，我这么大来来说，
อ๋อ
这么大那个么这个，
อ๋อ อ๋อโยโยโยคือเนื่องจากว่าเนื้อที่ที่นี่มันไม่ค่อย มีมากเท่าไหร่นะครับ
几个几啊？
อ๋อ
这从那个河
ครับ ให้ทุกคนดู วิวข้างบนก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินเดี๋ยวจะพาเดินลงไปข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี คุณชิดชนกนะครับผมแล้วก็สวัสดีคุณเรนูแต่งซิ่งนะครับ งานอาญาชีวิตตอนนี้ที่กำลังเป่าอยู่นี่คือเสียงอะไรครับ
เสียงคุยคู่เนี่ย
เสียงขลุ่ยอ๋อเสียงขลุ่ยนะครับทุกคน โอ้ ทุกคนเป็นโอกาสดีมากเลยที่จะได้ฟังเสียงขลุ่ยนะครับ ส่วนมากปกติผมไม่ค่อยได้ฟังเสียงขลุ่ยแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นท่านผู้ชมนะครับ เขาก็จะยืนชมที่นี่กันนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ลงไปเต้น โอ้โหฝุ่น นะฮะ โอ้ย ทุกคนครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปข้างล่างกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตจะแค่นี้ โอเค ไปกันเลยนะครับผมทุกคน เดี๋ยวเด็กน้อยหลงทางจะพามาสักไกลยังไงสักไกลยังไง อาจารย์ เฮ้ ทุกคนครับ เริ่มมีคนที่จะเข้ามาดูเลยครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม
要不他叫叫，
ตัวว่า
哎，叫这个。
<laughs> ถ้าไทยมาเดี๋ยว ผมต้องใส่แมสนะครับผมใส่ไม่ใส่ไม่ได้เพราะว่ามัน ฝุ่นนะครับผม เดี๋ยวมันจะเข้าหน้าอีกแล้วสิวมันก็ขึ้นอีก นะครับเดี๋ยวผมให้ดูครับทุกคน นี่ ที่นี่คือลานเต้นจะคือนะครับทุกคน วันนี้วันสุดท้ายนะครับผมวันสุดท้าย ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ ผมกลัวไม่ได้ยินไงเวลาพูดออกไป <laughs> วันนี้นะครับทางเด็กน้อยหลงทางนะครับ จะพาไปดู วิถีชีวิต ของคนมูเซอร์ วันเฉลิมฉลองปีใหม่ พอจาเวนะครับ พอจาเวก็แปลว่าวันขึ้นปีใหม่นะครับ ที่นี่คือครั้งแรกเลยนะครับผมทุกคนที่ผมมาเที่ยวที่ บ้านห้วยน้ำรินนะครับ ผมอยากจะเข้ามาที่นี่มานานมากแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ามา โอ้โห พักยกไปแล้วนะครับทุกคน พักยกไปแล้วครับ เปลี่ยนคนใหม่นะครับ นี่ทุกคน ท่านผู้ชมเขาก็มาดูกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณอาเมนสบู่ดำสวัสดี ไปไม่ชวนเลย <laughs> น้องมาสิครับมาเลย อันนี้พี่ก็โดนชวนมาเหมือนกัน สวัสดีครับสวัสดีรักและพบไม่อาจลืมได้ สวัสดี จะหาคนอย่างเธอได้ที่ไหน สวัสดีนะครับ คนตอนนี้คือเรากำลังพักอยู่นะครับพักยกก่อน หาคนที่จะ เล่นต่อนะครับดูซิว่า นะครับดูซิว่า จะเป็นเครื่องดนตรีอะไรนั้น เรามารอดูกันนะครับ เป็นไงครับทุกคน เหนื่อยไหมผมน่ะเหนื่อย ดู มีคนทักนะครับว่า อันนี้คือเด็กน้อยหลงทางใช่ไหมครับบอกว่าใช่ครับผมจะตีเด็กน้อยหลงทางครับ วันนี้ผม มาหาลูกค้าด้วยนะครับ มาหาลูกค้า รถยนต์ มาโปรโมทนะครับถ่ายใกล้ๆคนเต้นหน่อยค่ะ ได้เลยครับผมสักครู่นะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวคือตอนนี้เขากำลังพักยกอยู่นะครับ พักก่อนพักก่อนนะครับพักกินน้ำก่อน คนเต้นไม่ไหวนะครับแดดมันร้อน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ วันนี้คือวันสุดท้ายนะครับล่ะวันสุดท้ายล่ะ นี่คือวันสุดท้ายนะครับเรามาพอดีเลยนะครับผม มีมาแล้วกี่วันนะผมมาผมจะว่า
ซึ่งคนสึก4 วัน
4 วันครับผมทุกคน ทั้งหมด4 วัน มีมาแล้ว4 วันครับ อันนี้ก็ โอกาสดีมากที่ผมได้มา โอ้โหมาเลยครับทุกคน ให้ดูว่าเป็นเครื่องดนตรีอะไร นี่ คนเดิมนะครับคนเดิมแต่ว่าเปลี่ยน เครื่องดนตรีใหม่ น่าจะเป็นกีตาร์นะครับ กีตาร์3สาย แบบ โบราณนะครับ ถ้าเราสังเกตตรงมือนะครับผมมันจะมีเหมือนปิกอยู่นะครับปิกกีตาร์นะครับผมโอ้โหทุกคนครับดูว่ามันจะมีหลายเครื่องดนตรีหลายชิ้นมากเลยนะครับ ทั้งแคน ตัดสินแคนใหญ่แคนเล็กนะครับผม ไม่ใช่แคมนะแคนนะครับทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับฟังดีๆฟังดีๆ <laughs> สวัสดีครับทุกคน ทุกคนไม่พิมพ์เข้ามาเลยว่าอยากดูหน่อยสิครับ ผมไม่มีกำลังใจทำเลยนะ ซึ่งผมมีกำลังใจยะเลยแหละ ตัว พิมพ์คำว่าอยากพอหน่อย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอสอบถามหน่อยได้ไหมครับว่ามาจากที่ไหนกันครับ
ผมมาจากกรุงเทพ
โอ้โหมาจากกรุงเทพเลยนะครับ
ครับ
โหทุกคน คือคนกรุงเทพนะครับผม
คนกรุงเทพ
ถึงกับ
แต่ว่า
แต่ว่า
ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพนะก็
ครับ
รู้จักไปภาคตะวันออกไหมนครนายกอ่ะจังหวัดนครนายก
อ๋อนค รนายก
อ่า
ครับผม นครนายก
เออไม่เคยเห็นงามเนาะเนอะ
โอ้มา ครับสวยครับผมงามมากครับ
อืม
อันนี้คือครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกที่เห็น
อ๋อครั้งแรกที่เห็น ขอทำความรู้สึกหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับผม
ความรู้สึกเป็นยังไงเหรอดูนะเพลิดเพลิน
ครับผม ครับ ครับ
สวยงามมากเลย
ครับผม
นะ ก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกอ๋อนี่คือวิธีเต้น
ครับผม ครับผมวิธีเต้นนะครับ
เขาเต้นรอบหนึ่งใช้เวลานานไหม
ใช้เวลานานไหมก็ขึ้นอยู่กับคนเป่าแคน คนที่เล่นดนตรีครับผม คนที่เล่นดนตรีก็คนนั้นนะครับคนนำเต้นนะครับ ถ้าคนนั้นพอก็คือพอนะครับผมเพราะว่ามันแล้วแต่กำลังของ
อืม อ๋อ
คนนำเต้นนะครับผมเครื่องดนตรีครับผม
อืม
ประมาณถ้าเรากะได้ก็ประมาณสัก10 นาทีได้นะครับผม10 นาทีได้นะครับโอ้โหคนกรุงเทพนครนายก
ครับ แค่จังหวัดนครนายก
มาไกลเหมือนกันนะครับผมคิดดูครับทุกคน
800 กว่าโล
800 กว่าโลนะครับทุกคนผมอยู่แค่ เชียงใหม่เอง100 กว่าโล มาได้ทุกคนโอ้โห คิดดูครับ
เออไว้ เราไม่ได้เอามา
ถ่ายใกล้ๆอยากดูโอเคครับผมได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ
ครับครับครับ
โอเคครับ สักครู่นะครับผมทุกคน โอเคครับลงไปกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังไปนะครับผมใจเย็นครับทุกคน โอ้โห เรากำลังจะเข้าไปกันแล้วนะครับทุกคน โอ้โหฝุ่นเยอะมากครับทุกคน โอ้โห โอ้โหฝุ่น โอ้โห ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตครับ โอเคนะครับทุกคนเราเดินเข้ามากันแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปยืนอยู่ตรงไหนขอยืนอยู่ตรงเข้าไปเลยกันนะ ผู้เฒ่าผู้แก่ จริงไหมจริงไหม โห มันคมแต่โป้ โห ทุกคนครับ ฝุ่นครับผมฝุ่นเยอะมากเลยโอ้โหเหม็น ไม่ว่าฝุ่นไม่ว่าจะแดดอุปสรรคมีแค่ไหนเขาไม่ย่อท้อนะครับ ไม่ไหว ไม่ไหวละผมนะไม่ไหวละ คนนำเต้นนะครับดูนะครับ เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับพี่เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหม <laughs> แดดก็ร้อน ตอนนี้คือกำลังพักอีกแล้วนะครับผมไม่ไหวนะครับ คนที่เล่นดนตรีนะครับผม คนนำเต้น สาวสวยด้วย ทักทายกันหน่อยเร็ว โห ดูนั่นครับทุกคน ตอนนี้กำลังพักอยู่นะครับ ไลฟ์สดกันแบบเต็มๆนะครับผมทุกคน ดูกันแบบจุใจเลยครับผมใกล้ๆเลย อยู่ที่นี่ผมไม่รู้จักใครสักคนนะทุกคน อยู่ที่นี่ผมไม่รู้จักใครเลยนะครับผมไม่รู้จักใครเลยผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกผมย้ำว่าผมเพิ่งมาครั้งแรก แต่ว่ามีคนรู้จักผมหลายคนอยู่แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขารู้จักผมได้ไง แต่เขาก็บอกว่า มาจากการไลฟ์สดดูสดไลฟ์สดแบบนี้นะครับผมเริ่มกันแล้วครับ คนเดิมโอ้โหแต่ โอ้ยฝุ่น สุดยอด ทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับว่า ผู้ชายอ่ะจะเต้นโอ้โหฝุ่น จะเต้น รอบๆผู้หญิงนะครับแล้วก็ เราจะมี อาโปเจ้าคืออะไรทำไมกูเลย
太婆
เทปนะครับผมทุกคนครับ เอาบัตรความมากูน่ะ
啊是哦，
เอาบัตรความมาโซ
嗯啊是。
ภาษาไทยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ตรงนั้นคืออะไรนะ เอาเป็นว่าผมเรียกว่าตรงนั้นคือศาลแล้วกันนะครับผมศาล หรือว่า พิธีตั้งศาลเนาะเอาคือพูดง่ายๆโอเคเป็นดินนะครับปวกปวกเรียกว่าปวกแล้วกัน ปวกศาลนะครับผมศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็จะเต้นวงซ้ายนะครับผมทวนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยๆนะครับผมทุกคน ผู้หญิงก็จะเต้นข้างในนะครับ ชุดสวยโห ทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับว่า ผู้หญิงกับผู้ชายแต่งตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ ผู้ชายจะใส่เสื้อคลุม ตัวหนึ่งกางเกงแล้วก็ กระเป๋าใบหนึ่ง นะครับแค่นี้เองนะครับแล้วก็ถ้าใครมีสตังค์หน่อยก็ ใส่ทองนะครับผม ส่วนผู้หญิงนี่คือแบบ อ c เซสซอรี่เยอะนะครับผมส่วนประกอบเยอะนะครับ ฝุ่นเยอะมากเลยทุกคน
看着好。
โอ้ อาปวดจะเกิดแบบเข้ามาเถอะ
啊，这黑啊，就黑。
โอ้ฮัลโหล
啊喽，
ก็
这可叫你的八个。
สักกับไปที่เขาก็จะ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมจะเดินตามเขาไปนะครับดูซิว่าเป็นไงบ้าง ดูครับทุกคน ชุด สวยงามมาก เนี่ย ดูนะครับสาวๆ สาวๆนะครับสาวๆ อ๋อฮัลโหลดาดาดาละ 这个边这个边哎，这个边你看，这个边了哎，还个不你说嘛的吧，个不你说嘛。ที่นี่ครับอลังการมากครับ จังหวัดเชียงรายครับ มูเซอร์ อำเภอเวียงป่าเป้า ที่นี่ สวยงามมากครับผมเริ่มโดนเบียดแล้ว โหสวยมาก มีทั้งชุดสีแดงสีดำสีเขียวความสวยงาม โหฝุ่น โอ้โหฝุ่น สุดยอดครับทุกคนฝุ่น ทุกคนครับฝุ่น อาจจะมาซื้อแบบใครก็ปุ่นนี้มา ใครก็ปุ่นนี้สมา <laughs> โอ้โหเดี๋ยวสวยงาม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 โอเคครับผมวันนี้นะครับเราจะแจกนะครับผมแจก ครับ เดี๋ยวเราไล่แจกก่อนนะครับ ฮะเอาไปเลยอ๋อดีเกแต่ว่าอีตาเอ เดี๋ยวเราไล่แจกก่อนนะ ก็จริง เดี๋ยวเราไล่แจกก่อนนะ โอเคมาคู่เหี่ยวหรอ ไอ้เดี๋ยวมาแค่ คือว่า ไอ้มีห้าก็ป่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมาก็ป่ะ เอาก็เอ๊ะดาวเดี๋ยว เอาฟ้ามาก็หีเลย เยอะป่ะ เยอะ เยอะป่ะ คนข้างนอกมากันหมดคนข้างนอก หัวใจเจหัวใจเจ เอาครับผม นะครับโอเคครับโอ้ตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเก็บไป ก็ ไปเดี๋ยวใช่ไหม ใช่ไหม อ๋อ โดนเบียกแล้ว ทุกคนเราไล่แจกลูกอมก่อนนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยบางคนก็สวยน่ารักเหมือนกันนะทุกคน โอ้ทุกคนสวยงามมากครับผม ฝุ่น อุปสรรคคือฝุ่น แสงแดงไม่เท่าไหร่ ฝุ่น สุดยอดมากครับ โอ้โห สุดยอด โอ้ อีกจะมาแวละ ล่าอีกจะมาแวละ โอ้ โหตอนนี้ก็พักกันอีกแล้วนะครับไม่ไหวฝุ่น นะครับทุกคน
เหมือนรถบรรทุกวิ่งเลยวะ
<laughs> น่าจะมี รถดับเพลิงนะน้ำสักคันหนึ่งฉีดใส่นี่เลย
我多了多了多多好几个啊！我刚刚那个这边他就来个哈路，啊，这个原来我怎么过去？搞这些个呢？
โอเคนะครับทุกคน
搞这些个呢？啊，这个他来了这我就叫哈，
ไปกันแล้วนะครับทุกคน ผมไม่ไหวแล้วนะครับฝุ่นมันเยอะ
那这个呢，叫让出来就叫哈，
ทุกคนนะครับผม
说你国家现在那个不快乐的，这个他都来，
ถ้า ผมไม่ไหวแล้ว ฝุ่น
อ้าวลุยลุยไปล็อกเลย
说国有把国的，
แป๊บนึง เสียงดังเสียงดังแป๊บนึงอ่ะแป๊บนึง
ไปล็อกเลยครับ
啊，这个都来是那，那个国家那边呢，啊，这个的还。
โอ้ยไม้มันเปิดไม่เป็น เออแล้วก็สิก็
โอ้โหเปลี่ยนคนใหม่เลยครับทุกคนเปลี่ยนคนใหม่แล้ว เอาถ่ายอีกแล้วนะสอภาวิตาโอ้โหอยากดูอีกโอ้โหจัดไปครับอีกสัก10 นาทีเอาไหมทุกคนผมไม่ไหวแล้วอ่ะพี่มาก่อนนะเพื่อ FC ทุกคนมา สวยมากเลยค่ะ โอ้โหฝุ่นครับทุกคนต้องแชร์แล้วแบบนี้ต้องกดแชร์แล้วโอ้ฝุ่น ทุกคนตอนนี้คือผมยืนอยู่ข้างบนแล้ว สวยมากเลยค่ะหน้าสอภาวิตา ถ้าอยากดูอีกสักพักนะครับทุกคนกดแชร์ให้ผมหน่อยครับกดแชร์ให้ผมหน่อยเร็ว กดแชร์ให้ผมหน่อยครับงานดีๆแบบนี้ไม่มีให้ดูบ่อยๆนะครับทุกคน ไม่มีให้ดูบ่อยๆนะ ปีละ1 ครั้งนะและผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสที่จะมาพาทุกคนไปดูนะครับ ดีมากวันนี้โอ้โหดูครับทุกคน คนยืนชมก็อยู่ข้างบนคนดู ส่วนคนถ่ายก็อยู่ข้างล่าง สวย โอเคนะครับผมทุกคน โอเค ถือว่าพอสมควรแล้วนะครับ ทุกคนผมไม่ไหวแล้ว แดดก็ร้อนฝุ่นก็เยอะ สำหรับใครที่ชอบนะครับ คลิปนี้ก็ไลฟ์ไม่ใช่คลิปนี้ไลฟ์สดนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมทุกคนที่รับชมผม แล้วก็มีคนรู้จักผมด้วยเยอะมากนะครับ แล้วผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม และพรุ่งนี้ผมก็จะได้เดินทางกลับละ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
啊，有有有，
สวัสดีครับ